ถ้าซื้อรถคันนี้นะครับ จะมีตั๋วเครื่องบินฟรีให้ สิบสอง ใบ บินไปไหนก็ได้ของสายการบินเรา นะครับของจุนเหยา อย่างเช่นคุณไปยุโรปอย่างเงี้ยครับค่าตั๋วเนี่ย อ่ะตีกลมๆแสนหนึ่งเที่ยวหนึ่งฟรีไปเลย ถ้าจองในงานเนี่ยนะจะมีทริปไปเซี่ยงไฮ้ให้อีก ยี่สิบ รางวัล
เอ
สามวันสองคืน
อ ก็คือถ้าพี่เขาบอกว่าถ้าจองในงานนี่สามารถมีอ่าทริปไปเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้
ไปเซี่ยงไฮ้ให้สามวันสองคืนเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดมา
สามวัน
ตอนนี้ก็สามารถมาจับมาจองได้แล้วก็มาดูตัวจริงได้เลยทุกคนสวยมาก บอกได้เลยว่าสวยมากๆสบายดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องนุชซี่สาวลาวอีกแล้วเนาะตอนนี้นุชก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์อยู่ที่เมืองทองธานีนั่นเองเนาะทุกคนวันนี้นุชจะมาแนะนำมีรุ่นมีรถอ่าแบรนด์รุ่นใหม่มาแนะนำเลยเนาะนี่คือจะเป็นแบรนด์ของอ่าเจินเหยาเจินเหยาออโต้เนาะทุกคนจะเป็นรถไฟฟ้า ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเนาะเป็นรถไฟฟ้านี่ก็คือจะมีแบบโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆเนาะเขาจะมีโปรโมชั่นให้ดูเขาบอกว่าจะมีตั๋วเครื่องบินให้ สิบสอง flight สามารถบินไปแบบยุโรปสามารถบินไปที่นู่นที่นี่ได้เลยเนาะทุกคนนุชเห็นขนาดนุชก็เลยอยากมาเบิงนุชก็อยากมาแนะนำเบิงเนาะแล้วเขาสิไปให้เพิ่นมาแนะนำให้เบิงว่ามันสิเป็นจังไดแน่อย่างที่น่ะเห็นแล้วว้าวแฮงแล้วเป็นรถไฟฟ้าอีกสิพาไปเบิงนุชไม่เคยเห็นรถไฟฟ้าที่แบบสวยขนาดนี้เนาะไป อันนี้ก็นอนนี่นุ่นนุ่นมาจากช่องนุชซี่สาวลาวเด้อเดี๋ยวจะให้พี่รีวิว ให้พี่รีวิวอ่าเกี่ยวกับรถเนาะว่ามีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำนุ่นหน่อยว่าเอ่อเพราะว่าที่ลาวไม่เคยมีมอเตอร์โชว์แบบนี้ก็อยากรู้ว่าแบบว่ามันอ๋อรถไฟฟ้าใช่ไหมลองแนะนำให้หน่อยค่ะว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับก็คือจะเป็นรถไฟฟ้านะครับเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันเสียบชาร์จนะครับแบตเตอรี่เต็มก็คือสามารถวิ่งได้หนึ่งร้อยอ่าห้าร้อยยี่สิบกิโลนะครับอันนี้เหมาะกับการใช้ในเมืองนะครับหรือจะเดินทางไกลก็ได้นะครับอ่า เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะขนาดใหญ่นะครับแบตเตอรี่เป็นแบบใหม่นะครับเป็นแบบว่าอ่า ซี เอ ที แอล นะครับรับประกัน แปด ปี หรือ แปดแสน กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้ครับเทียบได้กับรถสปอร์ตเลยนะครับศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับก็คือวิ่งจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแค่เจ็ดวินาทีเองนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าขับมากๆนะครับแล้วก็หรูหรามากๆนะครับอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่คันนี้ก็คือสีเขียวนะเป็นสีเขียวนะนะครับแล้วก็ภายใน
ข้างในสามารถเปิดได้ดูนะ ว้าวทุกคนสวยมาก
แบบแบบนี้นะครับก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยก็คือบริษัทของเขาเนี่ยชื่อจุนเหยาจุนเหยาเนี่ยจะเป็นบริษัทที่เขาทำ สายการบินอยู่แล้วนะครับเหมือนเสมือนว่าเป็นเจ้าของสายการบินนะครับอยู่สองสายการบินนะครับฉะนั้นแนวคิดการออกแบบของรถเนี่ยครับเขาก็จะออกแบบเหมือนเครื่องบินแบบ first class เลยครับถ้าถ้ามองเข้าไปก็จะเห็นว่าอ่ามันค่อนข้างที่
อ๋อ ใช่ใช่นี่มาเบิงเบิงข้างใน
ที่ที่จะหรูหรามากๆนะครับ เบาะนั่งก็จะแยกออกชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นตรงเป็นคอนโซลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่วางแขนแล้วก็เหมือนให้ความรู้สึกเหมือนเหมือนเรานั่งอยู่บนเครื่องบินเลยนะครับ แต่ที่สำคัญถ้าถ้าเข้าไปนั่งอ่ะจะเห็นว่า ในส่วนในส่วนเนี้ยหลังคา หลังคามันจะเป็นกระจกเลยนะ มันไม่ใช่เป็นหลังคาเหมือนรถทั่วๆไปนะ ถ้าเข้าไปเห็นเข้าไปนั่งจะเห็นว่าเออมันจะมองเห็นท้องฟ้าทั้งหมดเลย
ค่ะโอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวหนูหนูลองเข้าไปนั่งดูนะคะ
อ่ะ ลองดูลองดู
ลองเข้าไปเบิงลองเข้าไปเบิง
เห็นไหมเห็นไหม
ว้าวทุกคน โอ้หรูหราแฮงทุกคน คือสีสวยมากนี่คือจะเป็นรถไฟฟ้าเนาะทุกคนเนาะสามารถแบบว่าขี่ไปแบบอย่างที่พี่เขาอธิบายเมื่อกี้เนี่ยเราหน่อยเบิงเบิงทางฟ้าทางทางเทิงนี่อุ้ยงามสวยมากทุกคนนี่ ใครสนใจก็สามารถมาดูได้เนาะนี่ อันนี้คนขับเดินทางคนขับ สวยสวยมากนิ่มมากเลย อันนี้เป็นหนังแบบเบาะหนังสีแบบสีสีไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่ว่าหลังคามันเป็นเป็นกระจกทั้งหมดเลย ท
ใช่ใช่เป็นกระจก
ีนี้พอเวลาเราสมมติเราขับออกไปข้างนอกอ่าจินตนาการว่าขับตอนกลางคืนนะขับตอนกลางคืนเราก็สามารถมองเห็นแบบท้องฟ้าหรือดวงดาว
ดาวไฟอะไร
ใช่ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมเราก็จะสามารถที่เปิดแอร์นอนเลยก็ได้
ค่ะ
อ่านอนดูดาวทั้งคืนเลยก็ได้เอออันนี้คือข้อดี
อันนี้คือสวยมากๆสีมันไม่สีมันจะออกเสียว
นะครับ
สีเขียวแบบเขียวหัวเป็ดอ่ะทุกคนสีเขียวหัวเป็ดเนาะสีสวยสีสันสวยงามมากเลยเนาะถ้าผู้ใดสนใจ อันนี้นี่แบบอ่าถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นคนลาวนี่ แนะนำอันนี้สามารถขับไปลาวได้ไหม
ขับไปได้เลยครับ ก็คือ การการชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ กิโล
โอ
นะครับ ผ้มว่าไปลาวน่าจะชาร์จแบตแค่ประมาณรอบเดียวก็ก็น่าจะถึงแล้ว
ค่ะ
นะครับขับไปเที่ยวลาวสบายเลย
อุ้ยอยากจะขับไปอยากอยากได้แบบคันนี้ขับไปลาวอันนี้
เนอะจากเพราะว่าจากกรุงเทพไปลาวมันก็ไม่ไกลมากก็คือ ชาร์จแบตครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกสักครั้งหนึ่งแค่จอดกินกาแฟชาร์จแค่ ยี่สิบ นาทีเองนะครับ ยี่สิบ นาทีเต็มแล้ว แล้วก็ไปต่อได้เลย หมายถึงว่าเราแค่อาจจะไปซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่งหรือเข้าห้องน้ำเสร็จทำธุระเสร็จก็แบตก็เต็มพอดี
อ๋อ
เอ
ไม่ไม่ยุ่งยากเนาะใช้งานแบบสะดวกสบายเลย
อ ไม่ยุ่งยากเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็รถเนี่ยสมรรถนะดีนะครับคันใหญ่เนาะอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะแนะนำอีกคันหนึ่งก็คือคันที่มาใหม่ รุ่นใหม่เลยสีชมพูนะครับสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนกับคันนี้นะครับ
คันนี้ก็สวยคันนี้ก็สวย
จะไม่เหมือน
สีแบบหรูเลยชมพูน่ารักมาก น่ารักเนาะ อันนี้กระบอกสีส้มเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
จะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันกับคันนั้น แต่เพียงแต่ว่าเราเอามา custom ใหม่คือแต่งจะสังเกตเห็นว่าล้อแม็กจะไม่เหมือนกัน อ่าล้อแม็กจะสวยขึ้นนะครับล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วแต่งให้เป็นเหมือนเหมือนสปอร์ตหรือเป็นรถแข่งไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เน้นเป็นสีชมพูเน้นชัดเทลแบบนี้นะครับ ก็จะสวยขึ้น
สวยสวยอันนี้สวยเบาะสีส้มเหมือนกันเลย
นะครับ เบาะสีส้ม
เดี๋ยวลองดูดูดูเข้าทางคน คนขับ ว้าว จะลองขับไปลาวบ้างเด้อ จะลองขับไปลาวบ้างเด้อทุกคนอุ้ยน่ารักมากน่ารักไหม ได้อยู่นะทุกคน โอ
เบาะเป็น้แบบไฟฟ้าด้วยนะครับ
อ๋อมีเบาะมีเบาะเป็นแบบไฟฟ้าเนาะทุกคนมีเบาะเบาะปรับปรับจากไหนปรับบ่เป็นเนาะทุกคนอันนี้ก็คือแบบอุ้ยน่ารักสีแบบสีส้มอ่ะสีชมพูข้างนอกเป็นสีชมพูข้างในเป็นสีส้มนี่สวยมากเลยนะจริงๆน่ารักมาก โอ้จอใหญ่มากเลยเนี่ยอันนี้ก็มีจอแบบเล่นเล่นพงเล่นเพลงอะไรได้หมดเลยเนาะทุกคนเห็นไหม ว้าว <laughs> สวยมากสวยมากรุ่น เบาะหลังนี่อยากจะบอกว่าอุ้ย
First class first class First เลย
นี่ คือสามารถนั่งได้สะดวกสบายเลยเนาะทุกคนนี่มันมีเบาะแบบรองรับการแบบเลื่อนไหลอะไรเงี้ยคือสามารถปรับเป็นระบบไฟฟ้าได้เลยเนาะทุกคนเนาะนี่สวยมากๆสวยมาก
โปรโมชั่นตอนนี้นะครับก็คือถ้าซื้อรถคันนี้นะครับจะมีตั๋วเครื่องบินฟรีให้ สิบสองใบ บินไปไหนก็ได้ของสายการบินเรา นะครับของจุนเหยาก็คือสิบสองใบเนี่ยจะให้สามปีปีละสี่ใบอย่างเช่นคุณไปยุโรปอย่างเงี้ยครับค่าตั๋วเนี่ย อ่ะตีกลมๆแสนหนึ่งเที่ยวหนึ่งฟรีไปเลยกับอีกแสนหนึ่งฟรีไปเลย ทำอย่างเงี้ยครับสี่ สี่ใบต่อปี นะครับแล้วก็รับประกันแปดปีนะครับรับประกันแบตเตอรี่แปดปีอ่ามี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงฟรีหนึ่งร้อยกิโล นะครับแล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพรบและของแถมอื่นๆอีกให้มากมายเลยนะครับ นะครับแล้วก็มันจะมีเป็นบัตร Gold Member ครับเป็นบัตรพิเศษเข้าไปในในสนามบินก็จะมีเลาส์พิเศษสำหรับของจุนเหยาเลยก็คือของเราจริงๆมันก็คือเป็นแบบ สายการบินของเราเลยนะครับก็จะมีฟรีให้แล้วก็ฟรีน้ำหนักกระเป๋าให้ด้วยหลายๆอย่างโอ้โหจริงๆเยอะเยอะเลยครับอยากให้เข้ามาสอบถามที่บูธด้วยนะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ติดต่อมาที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับจุนเหยาออโต้
เหนียวออโต้เนาะ
นะครับ ใช่ครับ
ทุกคนก็ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่อันนี้ก็คือเป็นรุ่นของนี่แหละอย่างที่พี่เพิ่นบอกมาเมื่อกี้นะว่าแบบอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลยเนาะใครอยากจะแบบขับไปที่ไหนก็สามารถแบบชาร์จได้ครั้งเดียวก็ขี่ได้แบบหลายกิโลเลยเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือว่าเข้ามาดูได้เนาะนี่งานมีถึงวันอาทิตย์นี้เนาะถ้าอยากใครอยากเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาดูได้เลยเนาะอันนี้คือจะเป็นรุ่นของ เจ แอร์ เนาะทุกคนสามารถมาดูได้เลยนุชว่าเหมาะกับแบบว่าคนที่แบบไม่อยากเติมน้ำมันอ่ะอยากใช้แบบรถไฟฟ้านี่เหมาะมากๆเนาะทุกคนก็จะมาประมาณนี้เนาะทุกคนสามารถเข้ามาดูได้เลยทุกคนบ๊ายบายสบายดีเด้อ โอเค